สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำประเภททอดนะคะ มีปลานิลแล้วก็ไก่ น่องไก่นะคะ น่องไก่ ตะกี้เปิดกล้องไม่ทัน อตอนปรุงรสนะคะ เลยใส่น่องไก่เนี่ย เลยใส่ซอสฝาเขียวไปแล้ว สองช้อนโต๊ะค่ะ ทีนี้ก็จะมาปรุงต่อค่ะ เปิดกล้องไม่ทันขออภัยนะคะ เปิดอัดวิดีโอไม่ทัน ชุบแป้งโกกิค่ะ ชุบแป้งโกกิ อันนี้เราหมักแล้วปลานิลเราหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นี้นะคะ ใส่ซอสฝาเขียว เท่านั้นค่ะ ใส่เท่านั้นนะคะ สำหรับผู้สูงวัยค่ะ เราไม่ไม่ปรุงรสมากค่ะ อันนี้เราจะปรุงต่อนะคะสำหรับเด็กๆค่ะ ใส่ฝาเขียวไปแล้วสองช้อนโต๊ะ เราก็จะปรุงต่อ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำย้อมสีนะคะ ย้อมสีให้มันออกสีน้ำตาลหน่อยๆ มือนี้สะอาดแล้วนะคะ ล้างแล้วคลุกค่ะ บีบบีบกำกำให้มันเข้าเครื่อง เข้ากับน้ำตาลกับ ซีอิ๊วดำนะคะ เราแล่ก่อนนะคะ ใครไม่แล่ก็จะ หั่นเป็นบ้างๆก็ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำมันไว้ให้ร้อน ในขณะเราปรุง ไก่นี้นะคะ ไก่เนี่ยเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ตอนทอดนี่ใช้น้ำมันเยอะหน่อยค่ะ นี่นะคะ เราก็คลุกกัน มือเราสัมผัสดูเราจะรู้ว่าน้ำตาลละลายแล้ว ออกเค็มหวานนิดๆนะคะสำหรับเด็กๆค่ะ ทีนี้แป้งโกกินี้นะคะ เราจะไม่ละลายน้ำนะคะ เราไม่ละลายน้ำ เราจะใส่อย่างนี้เลยค่ะ ใส่อย่างนี้เลย ใส่อย่างนี้เลย ปลาก็เหมือนกัน เราก็จะใส่อย่างนี้เลยนะคะ ใส่อย่างนี้เลยค่ะ คลุกเลยค่ะ คลุกเลย การทำกับข้าวเนี่ยใช้มือสัมผัสเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ มันจะได้ ยังไงล่ะ เข้าถึงจิตใจอ่ะ ผู้ทำอ่ะ ทำด้วยจิตใจ ทำด้วยความรัก อะไรอย่างเงี้ย สำหรับคนในครอบครัวเรา นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน คลุกอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้สไตล์แม่เนียมนะคะ มีหลายวิธีค่ะ แต่วิธีนี้ชอบวิธีนี้ค่ะ ชอบวิธีนี้ นี่ค่ะ ไก่นี่เราก็จะแล่ เลาะ เป็น แผ่นอย่างนี้นะคะ เป็นปีกอย่างนี้ เก็บแป้งไว้ก่อน หลังจากเราทอดเสร็จก็ใส่กระดาษรองซับมันค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ เอาแป้งกรอบเรานี่นะคะ ลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อ ให้น้ำมันเราจะกลับมาใช้ใหม่ได้ น้ำมันจะใส แล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะ เราจะทอดไก่ก่อนค่ะ ทอดไก่ก่อน เอาด้านหนังมันลงนะคะ เอาด้านหนังลง ประมาณยี่สิบนาทีก็ได้กินแล้วค่ะ ดูว่ามันก็มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ อันนี้ซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ ได้สี่ชิ้น ได้สี่ชิ้น นี่ค่ะ นี่สไตล์แม่เนียมค่ะ ใครชอบสไตล์แม่เนียมก็เอาไปทำตามนะคะ ง่ายๆ น่องไก่ชุบแป้งทอดค่ะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ ใช้ไฟแรงเลย เราก็ต้องควบคุมด้วยนะคะ ห้ามเดินหนีไปไหนนะคะ เดี๋ยวไก่ไหม้ เป็นไงคะ สบายดีนะคะ สบายดีทุกคนนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ที่ให้กำลังใจกันตลอดมา วันนี้จะทำไก่ทอด ปลาทอด กินกับปลาร้าสับ แล้วก็ผักนึ่งนะคะ แต่จะทำให้ดูไก่ทอดกับปลาทอดค่ะ ผักนึ่ง เหมาะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ จะได้เคี้ยวง่ายกินง่าย นี่ค่ะ ใกล้สุกแล้ว ชิ้นไหนใหญ่ก็ใช้เวลานิดนึง แต่ไม่เกินยี่สิบนาทีค่ะ เพราะไก่เราเลาะจนถึงเห็นกระดูกแล้ว แล้วเราก็ดูง่ายนะคะ ถ้ามันสุกจะไม่มีเลือดแดงๆ ถ้าเราไม่แล่เนี่ย มันอาจจะมีเลือดแถวแถวกระดูกมันก็ไม่น่ากินชิ้นนี้เล็กสุกแล้ว แล้วก็ตักขึ้นมาก่อน ชิ้นนี้ก็สุกแล้ว ไก่เนี่ยเป็นของโปรดเด็กๆนะคะ น้ำจิ้มไก่หวานๆ เด็กก็กินได้แล้ว หรือไม่ต้องจิ้มก็ได้เพราะเราปรุงรสอร่อยแล้ว นี่ไก่ได้แล้วค่ะ ไก่ได้แล้ว เราก็จะวางไว้ ทีนี้เราจะทอดปลานะคะ ทอดปลา เอาด้านหนังลงค่ะ ปลานี้สุกง่าย เรามาหั่นเองค่ะ ข้างหนึ่งจะติดกระดูกนะคะ มันก็จะอร่อยไปแบบนึง นี่ค่ะ กินกับแจ่วปลาร้ากับผักนึ่ง ของโปรดเด็กๆ ใครชอบกรอบน้อยกรอบมากก็ตามใจเลยนะคะ สำหรับปลา ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีค่ะ เศรษฐกิจไม่ดีต้องประหยัดนะคะ อันไหนมัน มันแพงแล้วก็กินน้อยครั้งหน่อย หมูมันแพงเราก็ซื้อเนื้อไก่มาสลับกัน มีหลายอย่างเราก็เปลี่ยนไป ถั่วงอกก็ไม่แพงเราก็ซื้อมาผัดน้ำมันหอยใส่เต้าหู้อะไรก็ได้ เราต้องประยุกต์ให้ได้นะคะ เราเป็นแม่บ้านประยุกต์ให้ได้ ไข่เนี่ยเป็นหลักเลย โปรตีนจากไข่ดีมากๆ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ผู้สูงวัยด้วยนะคะ กินได้เลยค่ะ แม่เนียมก็กินวันละสองสามฟองนะคะ สบายสบาย ส่วนมากจะกินไข่ต้มไข่นึ่งค่ะ ไข่นึ่ง ไข่เจียวไข่ทอดไข่ที่ประเภทใช้น้ำมันเนี่ย จะไม่พักนี้จะไม่กินเลย จะทำให้เฉพาะสมาชิกในครอบครัว ตัวเองก็จะกินไข่ต้ม ไข่ตุ๋นไปอย่างนั้น เพราะเราสูงอายุแล้วต้องระวังหลายๆอย่างค่ะ บางคนยิ่งมีเบาหวานความดันอย่างเงี้ย ต้องระวังมากๆนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ อยากอยู่นานๆกับลูกกับหลานทำกับข้าวมีความสุขในการทำกับข้าวให้ลูกหลานกิน เราต้องดูแลเราก่อน เราสุขภาพดีทุกอย่างมันก็จะดี แม่เนียมอายุหกสิบแปดปีค่ะ อายุตามพศเกิด จะไม่เอากรอบมากนะคะ เอาแค่ให้มันออกเหลืองนิดๆ ปลาสุกง่ายค่ะ ให้มันเหลืองนิดเดียวนะคะ ไม่ชอบแข็งแข็ง ไม่ชอบกรอบมากๆ ปลานิลค่ะ อันนี้เป็นปลานิล กินปลาย่อยง่ายค่ะ ปิดไฟค่ะ ไก่ทอด ปลานิลชุบแป้งทอด เอาเหลืองพองามเหลืองหน่อยๆ ไก่สำหรับเด็กๆนะคะ ค่ะ กินกับแจ่ว แจ่วบองแล้วก็ผักนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่เนียมเสมอมา ขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ